วันนี้ถือเป็นวันที่เราจะ kick off ทำลายสินค้านะครับประเภทศุลกากรเถื่อนทั้งหมดนะครับที่กรมศุลกากรกรม สอบสวนคดีพิเศษแล้วพร้อมกับกรมปศุสัตว์ร่วมมือกันแบบบูรณาการ นะครับได้ตรวจสอบและยึดของกลางเอาไว้นะครับแล้วก็วันนี้ กรมศุลกากรได้ส่งมอบนะให้กรมปศุสัตว์ไปทำลายนะครับวันนี้เราก็จะเริ่มทำลายบางส่วนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะทลายทำลายทั้งหมดนะครับที่กรมที่สระแก้วนะครับ
ศูนย์อาหารสัตว์
ที่ศูนย์อาหารสัตว์สระแก้ว เรามีรถโมบายในการเผานะครับซากสัตว์ตรงนี้ซึ่ง
เป็นจุดที่สอง
ซึ่งเป็นเป็นเป็นจุดที่สองที่เรากำลังจะไปนะครับถามว่าวันหนึ่งเผาได้เท่าไหร่เมื่อกี้ท่านอธิบดีรายงานว่าได้ประมาณ ห้าหมื่น ตันใช่ไหม
ครับ
ครับ
คาด
ในกรอบเวลานี้ท่านอธิบดีจะใช้เวลากี่วัน
คาดว่าไม่เกินวันที่สิบห้าตุลานี้ครับหมด
น่าจะหมด
แต่วันนี้เราถอดปลั๊กแล้ว
แต่ทั้งหมดวันนี้เราถอดถอดปลั๊กหมดแล้วนะครับเราทำพิธีถอดปลั๊กทั้งหมดต้องถอดปลั๊กทั้งหมดแล้วนำไปทำลายทยอยทำลายทั้งหมด
ถอดปลั๊กให้เสร็จก่อน
หรือหรือหรือว่าจะค่อยๆทยอยไปแล้วก็ค่อยถอดปลั๊ก
ไม่ไม่ครับเดี๋ยววันนี้หลังจากวันนี้เนี่ยผมต้องมีท่านชยากำกับอย่างเข้มงวดอยู่แล้วเรื่องนี้ไม่ต้องห่วงครับ
ใช่ครับ